และคืนนี้อย่าลืมติดตามชมนะครับการแข่งขันฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพด้วยนะครับหรือว่าการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรโลก 2025 รอบ 16 ทีมสุดท้ายไปดูผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้ก่อนครับคุณผู้ชมครับไฟมารัสนะครับเอาชนะโบตาโฟโกนะครับในช่วงต่อเวลา1-0 หลังเสมอกันในช่วงเวลาแรกนะฮะ0-0 ส่วนอีกคู่นะครับเชลซีเอาชนะเบนฟิก้าในช่วงต่อเวลาครับ4-1 หลังเสมอในเวลา1-1นะครับทำให้พันไมรัสนะครับผ่านเข้าไปพบกับเชลซีในรอบ 8 ทีมสุดท้ายต่อไปส่วนในคืนนี้ 29 มิถุนายนนะครับฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกมีลงทำการแข่งขันอีก 2 คู่นะครับคู่แรกครับปารีสแซงต์แชร์แมนพบกับอินเตอร์ไมอามี่นะครับในเวลา 23 นาฬิกาหรือว่า 5 ทุ่มนะครับถ่ายทอดสดทาง mono29 และ Mono Max นะครับส่วนฟลาเมงโกพบกับบาเยิร์นมิวนิกครับในเวลาตี 3นะครับถ่ายทอดสด 2 ช่องทางครับ mono29 และ Mono Max รับชมได้นะครับ 2 ช่องทางทางโทรทัศน์ mono29 และ Mono Max นะครับ
บ้านใหม่ของลีกที่ฮอตที่สุด พรีเมียร์ลีก สดทุกคู่ ที่เดียวในไทยโมโนแม็กซ์ในราคา 299 บาทต่อเดือน ลูกค้า AIS เพียง 199 บาทต่อเดือน